คะ ก็จะขอถามท่านนายกรัฐมนตรีว่า หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าจะทางหลวงชนบทประมงจังหวัดเกษตรจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดได้รับการแก้ไขเบื้องต้นแล้วอนาคตจะได้รับนโยบายการป้องกันน้ำท่วมระยะยาวนี้อย่างไรจะสามารถใช้เงินงบประมาณงบกลางปี 2554 132,500 ล้านที่ดิฉันได้แปรยติตัดไปนะคะแต่ไม่ทราบว่าจะได้หรือไม่ขอสอบถามท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ท่านตอบครับเวลาจะหมดแล้วล่ะครับท่านตอบครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีครับเพื่อให้กระชับเวลานะครับโดยสรุปก็คือว่าโครงการที่มีอยู่แล้วนะครับก็จะไปติดตามตามที่ท่านสสได้สอบถามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับส่วนประเด็นที่ว่าจะสามารถนำเอางบกลางมา จัดสรรได้เพิ่มเติมหรือไม่สำหรับปีงบประมาณ 2554 นะครับก็ขอกราบเรียนว่าจะดูตามความจำเป็นนะครับของการความคืบหน้าของงานนะครับแล้วก็ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็พร้อมที่จะดำเนินการให้ครับ